ไลฟ์สด พัดลมเลยบ่ปิ้น คือบ่แพท ฮอดบ่แพทเลขหนึ่ง ฮอดอยู่บ่
พอแล้วสิ
พอบ่ บ่ฮอดบ่แพท ไปเลขสอง สวัสดีครับหมูกะทะครับ
ได้จักมื้อเอง
สั่งไลฟ์สดก็ซิทาง YouTube เดี๋ยวเอาเฟซบุ๊ก ไปสามหน่วยถึงคำทอดเก่งไทยเหรอซิ
ยังคือว่าใส่เป็นลูก
ไปพาแล้วปลาไปเจอไปนะ น้ำมันมันเอาลงไว้คือมันสุก บอยเบดบ่แพทเอาเงินสิอ้อแล้ว
อีเวนหน่อย
วางโคบ่
เก็บเงินสิซื้อสั่งซื้อรถจักร
ซื้องัว ตามตลาดหญ้าแล้วซื้อ แม่ดิ่งเจ้าแล้วก็สิขาย
ควาย คอยคอยวานซีอีโพมัน สองเดือน
เวลากลับไป
ยามสบายยังได้ได้ตู้เต็ม
เวียนปุ๊บ
สวัสดีครับกินหมูกะทะครับ
รวมถึงของหมูมีหกโตงัว ตายไปดิแค่เรื่อย
เออ งัวกับที่ก็บ่ บ่มีหยังดอก ตัวนั้นตัวนี้ขายงัว
แนวว่าอยากได้แบ้แต่ว่าพ่อพี่นางเลา
ไปไกลเด้ พวกหา
น้ามันอยู่แถวหน้าทางนั้นน่ะ แต่แบ้ในเรือนพี่นางมีประมาณซาวปลายโต ของแม่นะ
ส่วนหลายต้องระวังหมา มีแต่หมาใหญ่
บ่มีอันนี้หน้า
เอาลงมันเตะตักลงเบิด
เขาอยู่เขาจับไว้ เลี้ยงได้แต่ขี้คร้านเบิ่งมัน
กินหมูกระทะครับ
วัวเรือนนี้ประมาณ
กำลังกินจิ้มจุ่มครับ
สิบปลายโต
ฝากกดติดตามด้วยนะครับ มาครับทุกคนกินหมูกระทะ นี่ครับ
เอาบ่น้ำจิ้ม
อย่าให้เบิ่งเด้อ
เขาถามว่ากินกับใคร กินกับน้องครับ
อย่าให้เบิ่ง เดี๋ยวอาย
ฝากกดติดตามด้วยนะครับ หาสปอนเซอร์อยู่ หาผู้ใหญ่ใจดีเลี้ยง
คนเบิ่งจักคน
สองคน สี่คนเขาบ่
อืม มีแต่คนรู้จักเบิด
จากแล้วจะไปแล้วมันบ่ขึ้นบอกติ๊กต็อก คนไทย ฝากกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยครับ เสียงติ๊กต็อกได้บ่ เสียก็ฟีด
เก็บโทรศัพท์เนาะ
เขาเรียกทางหลัง สวัสดีสี่คนครับ มากินจิ้มจุ่มครับ ตามเขาดูกินโน่น โอ้โคตรครับ สวัสดีห้าคน
กระบวนการมันไม่ได้มาหรือเปล่า
โอ้ยลงบักหลายมัน โอ้ยมันกิน ผักมันเบิด ตอนน้อย
เป็นอะไรมันเปื่อนมั้ง
อืม
ได้ลูกเห็นลูกอยากกินน้ำเลย
เห็นทั้ง YouTube บนเฟซ บ่เห็นดอก YouTube
มันก็เว้าอีก ยังเห็นเห็นเว้าเป็นแต่มันง่ายนี่นะมันคือบ่หันมันยังเว้า
พี่น้ำลายผมย้อยแล้ว มาครับมากินด้วยกันครับ
เราก็เว้านำอยู่
ว่า เราจ่อยๆตอนนั้นอยู่นำกันใหม่ๆหาก็ได้นะก็ได้ปีหนึ่ง ปีหนึ่งก็หนึ่งเดือน แล้วมีแปดปีแล้วรู้จักความแล้ว
เอิ้นเจ้าแล้วเอิ้นชื่อเลย
หือ
เอิ้นแม่
อืม
บัดเด็กน้อยว่ามันก็เอิ้นเอิ้นอีเอิ้นชื่อ
บ่เอิ้นแม่ เอิ้นอ้ายเดี๋ยวก็เอิ้นพ่อ เอิ้นแม่เอิ้นแม่ มันเป็น